สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ นี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งพฤษภา หกหกนะครับเป็นงวดประจำวันจันทร์ที่หนึ่งพฤษภานะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง เราจะยกตัวเลขของวันที่ยี่สิบแปดนะครับมาคำนวณนะครับ ลาวห้าตัวของวันที่ยี่สิบแปดนะครับหลักสิบสูตรห้าคงที่หลักหน่วยสูตรสองคงที่ ลาวห้าตัวของวันที่ยี่สิบแปดก็จะมีนะครับ เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สาม ยกมาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ โอเคเรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ดูที่หลักสิบนะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ ศูนย์ สี่เป็นศูนย์ ดึงสามมาบวกห้าคงที่ หลักหน่วยนะครับดึงเจ็ดมา ศูนย์มา สาม สี่ สิบสอง บวกสองคงที่ ก็จะได้นะครับ หลักสิบนะครับสี่บวกศูนย์บวกสามบวกห้า กับสิบสอง หลักหน่วย เจ็ดบวกศูนย์บวกสองบวกสอง กับสิบเอ็ด ก็จะได้นะครับ สองหนึ่ง สวยอยู่นะครับ สรุปแนวทางหวยลาวนะครับ สูตรสองตัวตรงไปกับบนล่างก็คือ สองหนึ่ง หนึ่งสอง ตัวกันนะครับ ตัวกันนะครับหนึ่งสิบเอ็ด และก็จะมีอีกสามสูตรใหม่นะครับ สำหรับสามสูตรใหม่นะครับ ผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ ทั้งสามสูตรนะครับ ก็จะมี สองสี่ สี่สอง หกห้า ห้าหก เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นสองวิ่งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวงวดวันที่หนึ่งนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ